สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ หนึ่ง นาทีรีวิวนิยายค่ะในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนิยายแนวแฟนตาซีจีนโบราณเนาะเอาใจคนที่ชอบนางเอกสาย strong นะคะแล้วก็มีหัวใจที่ห้าวหาญดุจชายชาญค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกวิทยายุทธนะกับเรื่องลิขิตกลการค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เริ่มต้นกันที่ซูเหลียนอินค่ะ นางเอกของเราเนี่ยแอบหลงรักพระเอกหนักมาก ก็เลยตามเตาะตามจีบนะคะ พระเอกอ่ะเขาก็แอบชอบแหละ แต่ก็แบบเล่นตัวนิดนึงวางฟอร์มนะคะ ตามสไตล์แบบหนุ่มหล่อคุณชายอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันดันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือพระเอกอ่ะเขาเข้าใจนางเอกผิดก็เลยเผลอทำร้ายนางเอกจนตายเลย แต่ด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตค่ะนางเอกได้มีโอกาสย้อนเวลากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะพอหลังจากที่เขามีชีวิตอีกครั้งแล้วอ่ะนางเอกก็แบบไม่สนใจพระเอกเลยจ้ามุ่งหน้าแต่จะฝึกตนอย่างเดียวเท่านั้น เพราะไม่อยากจะกลับไปซ้ำรอยเหมือนเดิมเนาะและด้วย new looks แบบนี้ของนางเอกเนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นคนที่แบบรักไม่ยุ่งมุ่งฝึกตนเนี่ยพระเอกก็เลยแบบสนใจนางเอกหนักมากจากแค่แอบชอบก็ตามจีบแบบรุกหนักมาก ทีนี้นางเอกอะเนาะเขาก็ไม่อยากจะสนใจและไม่อยากจะแบบไปวอลแวร์วุ่นวายด้วยนะคะ งานนี้พระเอกก็เลยแบบเหนื่อยนิดนึงอะเนาะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ พระเอกจะสามารถตามจีบนางเอกได้ไหมนางเอกจะยอมใจอ่อนหรือเปล่า ต้องไปตามอ่านกันได้นะคะ กับลิขิตกลการใครที่อ่านแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาบอกกันนะคะ